สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวพาทุกท่านมาเที่ยววัดสวยใกล้กรุงนะครับไม่ไกลมากนะครับอยู่ จังหวัดปทุมธานีเองนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นวัดอะไรเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยนะครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวก็พาทุกท่านมาที่วัด อะไรเอ่ย อยู่จังหวัดปทุมธานีเองท่านผู้ชม วัดหลวงปู่สวงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ข้างบนจะเป็นพระองค์ใหญ่นะครับพระหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ นี่ครับท่านผู้ชมมองเห็นไหม เนี่ยครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็น เจ้าแม่กวนอิมแต่ว่าต้นไม้บัง เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะ ดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปไหว้ หลวงปู่สวงข้างบนก่อนนะครับ ขึ้นไปไหว้หลวงปู่สวงข้างบนกันท่านผู้ชม ขอพรเพราะว่าวัดที่นี่ชื่อวัดหลวงปู่สวงนะ วัดหลวงปู่สวงหรือว่าวัด บายตึกเจียนะท่านผู้ชม บายตึกเจียก็เป็นภาษาเขมรนะแปลว่า ข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์เนาะ อีกชื่อหนึ่งก็คือ วัดเทพสรธรรมารามนะอยู่ อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนี่เอง อันนี้จะเป็น A Little Buddha <laughs> กุมารน้อย A Little Buddha องค์นี้จะองค์ใหญ่มากเลยหลวงปู่สวงมาขอพรได้นะท่านผู้ชม เนี่ยครับ องค์ใหญ่มาก เป็น unseen ของปทุมธานีเลยนะไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมฝั่งนี้ หลวงพ่อองค์ดำ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะแต่ก็ยังมี สาธุชนมาร่วมทำบุญอยู่เยอะแยะเลยมากมาย วันนี้น้ำตก เขาน่าจะปิดน้ำแล้วนะท่านผู้ชม น้ำตกปิดน้ำแล้วแต่ว่า มีปลาคาร์ฟด้วยนะไปดูไหมเดี๋ยวพาไปดูปลาคาร์ฟ พามาเดิน ชมป่าชมเขา <laughs> ป่าเขาที่จำลองอยู่ใน ปทุมธานีใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยท่านผู้ชม มาไม่ไกลนะ อยู่เขตรอยต่อติดต่อกับ ดอนเมืองกรุงเทพนี่เอง ไม่ไกลมาก ยามเย็นตอนนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ โอเคสบายๆ บรรยากาศร่มรื่นจังเลย จะพา ถ่ายบรรยากาศรอบๆวัดให้ดู มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ ตะวันกำลังจะตกดิน หลวงปู่สวงองค์ใหญ่ บันไดนาคราช มีตัวกินนาคราชด้วยนะ มีตัวกินพญานาคนะท่านผู้ชมนี่ไง เห็นไหม อันนู้นจะเป็นพญานาค เนี่ยมีตัวกิน ตัวที่กินพญานาคด้วยนะเนี่ย ถ้าไม่สังเกตไม่รู้นะเนี่ยว่ามีตัวกินพญานาคด้วย ถ้าจำไม่ผิดชื่อตัวอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ
ตัวนี้ชื่อว่ามกรหรือเหรานั่นเองเป็นสัตว์หิมพานต์ท่านผู้ชม
เป็นศิลปะของไทยที่แบบว่ามีเรื่องราวเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดู โบสถ์สร้างใหม่นะท่านผู้ชมอุ้ยไก่สวยจังเลยอ่ะ ไก่สวย อันนี้จะเป็นบันไดที่ขึ้นไปเจ้าแม่กวนอิมเนาะ เขากำลังปรับปรุงใหม่ ศิลปะแบบจีน มีมังกรด้วย นี่ไงเจ้าแม่กวนอิม สวยนะ ถ้าไม่บอกนึกว่าเมืองจีนเนี่ยท่านผู้ชม เขากำลังปรับปรุงอยู่ เราจะไปตรงนี้ ดูพระอุโบสถท่านผู้ชม พระอุโบสถยังสร้างไม่เสร็จนะ ยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าดูแล้วอลังการมาก เนี่ย พระอุโบสถหลังใหม่ รู้สึกจะสร้างหลายปีแล้วนะท่านผู้ชมแต่ค่อยๆ ค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆแต่หลังคาเริ่มจะได้แล้ว ข้างบนจะเป็นพญานาค พญานาคมีสองฝั่งนะท่านผู้ชม กำลังก่อสร้างขึ้นเรื่อยๆสวยเนาะ เนี่ยพามาชม วัดสวยๆใกล้กรุงเทพไม่แพง นั่งรถมาไม่แพง ระยะทางไม่แพงเท่าไหร่ อันนี้โบสถ์ยังสร้างไม่เสร็จนะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู พระข้างบนสวยมากท่านผู้ชม เนี่ยพระข้างบนนี่สวยมาก ไม่รู้เข้าไปได้เปล่า เขาจะมีเป็นไม้ปิดไว้ ดูด้านนอกแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยพระสวยมาก พระประธานที่อยู่ในโบสถ์นะ ท่านมาตั้งไว้แล้วนะแต่ว่าสวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายหลังคาให้ดู หลังคานี้ยังไม่เสร็จนะยังไม่ตีฝ้านะ หลังคาสูงมาก แล้วตามเสาก็จะมีเป็นพญานาคนะท่านผู้ชม เนี่ยเสาต่างๆจะเป็นพญานาค พญานาคตัวสี แดงสีเขียว โบสถ์สวยมากสร้างยังไม่เสร็จยังสวยเลย จะประมาณนี้ท่านผู้ชม หลังจากไปชมพระอุโบสถแล้วก็จะพาท่านมา ไหว้หลวงปู่สวงตัวนี้นะท่านผู้ชม แต่บริเวณนี้เขาบอกว่าให้ถอดรองเท้านะ กรุณาถอดรองเท้า เข้าไปชม มีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม หลวงปู่สวง อันนี้พี่ไข่ พี่ไข่ก็มีนะเนี่ยมาขอโชคลาภพี่ไข่ได้ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่สวง ตรงนี้นะ ท่านชอบว่าวนะหลวงปู่สวง ท่านใจดีท่านให้โชคให้ลาภนะ ชอบว่าวเนี่ยเขาจะ มีว่าวจุฬาเนาะมาถวาย หลังจากที่แบบว่ามาขอพรแล้วก็บนอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ตามที่ปรารถนาเงี้ยเขาก็จะ เอาว่าวมาถวายท่าน ว่าวกับข้าวหลามนะท่านชอบข้าวหลามด้วย อันนี้เป็นพระแก้วมรกตนะอยู่ด้านบนสูงสุด สวยงามมาก พระแก้วมรกต บริเวณด้านข้างนี่ก็จะเป็น หลวงปู่ฤาษีตาไฟ กุมารทอง นี่ก็มาขอพรท่านได้ท่านดูหน้าตาท่านจิตใจท่าน ใจดีเนาะ ท่านใจดี นะครับก็ประมาณนี้แหละ นี่ เดี๋ยวมาร่วมทำบุญ ที่วัดนี้หน่อย ร่วมทำบุญสาธุสาธุ พระอุโบสถยังสร้างไม่เสร็จนะท่านผู้ชมเนี่ยด้านหลังเนี่ย พระอุโบสถ อลังการมากแต่ยังสร้างไม่เสร็จหรอก สวยนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศดี ก็วันนี้ก็พา หลังจากออกกำลังกายเสร็จก็ แวะพาทุกท่านมา เที่ยวชมวัดสวยๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะท่านผู้ชม วัดหลวงปู่สวงนั่นเอง เปิดไฟสว่างแล้วท่านผู้ชม เปิดไฟสว่างแล้ว นี่พระอุโบสถ ชอบพระอุโบสถมากๆเลยเพราะว่า <laughs> มันยิ่งใหญ่อลังการนี่ขนาดสร้างยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชม พระข้างในสวยมากผมว่าเปิดไฟเต็มเลยสวยมาก บรรยากาศพระอุโบสถ นี่ถ้าสวย ถ้าเสร็จแล้วคงจะสวยน่าดูนะท่านผู้ชม ขนาดยังไม่เสร็จนะยังสวยขนาดนี้นะ มาร่วมทำบุญกันท่านผู้ชม หลวงปู่สวง ร่วมทำบุญกัน สาธุสาธุสาธุ คลิปนี้ Tatarr พาเที่ยวก็พาทุกท่านมาเที่ยววัดสวยใกล้กรุงนะครับก็คืออยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนี่เองนะครับวัดเทพสรธรรมารามนะครับหรือว่าวัดหลวงปู่สวงนั่นเองนะครับ อยู่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย